สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ ผลการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอนนะคะ ครั้งที่ 10/2564 ในวันพฤหัสที่ 28 ตุลาคม 2564 มีหลายประเด็นที่สำคัญ และมีความคืบหน้าของงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล สรุปโดยย่อและขยายความเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ค่าขนส่งน้ำตาลทรายซึ่งเป็นรายจ่ายของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ได้มีการสรุปครบทุกเขตแล้ว มีผลต่อการคำนวณราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 63/64 คาดว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายจะทราบได้ไม่เกินสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายน 64 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ การคำนวณต้นทุนการผลิตอ้อยในปี 63/64 กำหนดไว้ที่ 1,133.91 บาทต่อตันค่ะ สำหรับปี 64/65 ได้ขยับเพิ่มขึ้นเป็น 1,139.70 บาทต่อตันนะคะ มีผลต่อการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นปี 64/65 และราคาขายน้ำตาลทรายภายในประเทศปี 64/65 ข้อที่ 3 นะคะ หลักเกณฑ์จัดทำประมาณการรายได้ เพื่อกำหนดราคาอ้อยขั้นต้น ปี 64/65 อ้อยรวม 85.75 ล้านตัน ค่าความหวาน 12.61 CCS ค่าอ้อย 32.59 บาทต่อ 1 เหรียญ ราคาน้ำตาลดิบรวมพรีเมียม 19.32 เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ มีผลต่อการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้น ปี 64/65 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ การช่วยเหลือตัดอ้อยสดปี 64/65 กำหนดอัตรา 120 บาทต่อตัน หากตัดอ้อยไฟไหม้ ถูกหักเงิน 30 บาทต่อตัน มีผลต่อรายได้ของชาวไร่นะคะ ชาวไร่อ้อยคู่สัญญาของโรงงานน้ำตาล และจดทะเบียนชาวไร่กับสอนเท่านั้น ที่ได้สิทธิ์การรับเงินช่วยเหลืออ้อยสดค่ะ หมายเหตุนะคะ บันทึกการประชุมกอนฉบับเต็มจะมีอีกหลายหัวข้อนะคะ แต่ไม่ได้สรุปและไม่ได้นำมาเสนอสำหรับเงื่อนไขและประกาศอย่างเป็นทางการของแต่ละเรื่อง ทางสอนจะมีแจ้งให้ทราบ เพื่อใช้เป็นระเบียบอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ